แหวก่อนจะไปดูของฟรี ตังก็ไม่ต้องเสีย ช่วยกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามข้างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้สายจี๊ดด้วยนะครับ
ไม่ใช่พวกใส่ชุดขาวหลับตาเพื่อสร้างภาพ เป็นเพียงคนบาปที่ผ่านมา สวัสดีครับ ผมคนขลังคลังวิชานะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมากล่าวถึงฆราวาสจอมขมังเวทท่านหนึ่ง ท่านผู้นี้เนี่ยถือเป็นคหบดีใหญ่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดภูเก็ต ท่านผู้นี้คือดร.ไมตรีบุญสูงนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักดร.ไมตรีบุญสูง ผมจะบอกให้คร่าวๆให้ฟังนะครับว่าดร.ไมตรีบุญสูงนะครับท่านเป็นชาวอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดภูเก็ตนะเกิดวันที่ 7 มีนาคม 2479 นะครับคนทางใต้หรือผู้คนในสังคมในยุคสัก 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยจะต้องได้ยินรู้จักชื่อเสียงท่านผู้นี้ไม่ว่าจะเป็นด้านเวทมนต์คาถาหรือในด้านของนักธุรกิจนะแล้วก็เป็นข้าบดีผู้ใจบุญช่วยเหลือสังคมดร.ไมตรีเนี่ยจะเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ต่างๆนานาในเมืองไทยเนี่ยท่านไปหามาหมดตั้งแต่เหนือจดใต้ท่านถึงแก่กรรมวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2550 นะเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญท่านหนึ่งของเมืองไทยเลยนะข้อมูลที่ผมจะเผยแพร่ต่อจากนี้ไปเนี่ยเป็นข้อมูลที่มาจากหนังสือประวัติของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโลนะครับผู้เปิดโลกหลังความตายหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมเป็นคนเขียนข้อมูลในส่วนนี้นะครับกล่าวถึงว่าดร.ไมตรีบุญสูงเนี่ยเป็นลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งที่มีความเคารพนับถือหลวงปู่เดินหนอิเกสาโล หลวงปู่เดินหนเนี่ยเป็นพระที่มาผ่านการเข้าประทับทรงต้องเข้าให้เข้าใจก่อนสมัยก่อนเรื่องราวของหลวงปู่เนี่ยเป็นเรื่องลึกลับเพราะว่าลูกศิษย์เนี่ยจะปิดบังไม่ค่อยพูดกับคนนอกเพราะว่าคนทั่วไปพอไม่เชื่อไม่ศรัทธาก็จะอาจจะพูดจาล่วงเกินท่าน จึงเป็นแค่รู้กันในวงศิษย์เท่านั้นแล้วในศิษย์ต่างคนต่างก็ไม่รู้ว่าใครเป็นลูกศิษย์ใครบ้างนอกจากมาเจอกันที่สำนักของหลวงปู่นะครับในอดีตลูกศิษย์ของหลวงปู่เดินหนซึ่งเป็นลูกศิษย์ของสำนักเขาอ้อจังหวัดพัทลุงเนี่ยที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจะมีคุณพฤหัสบุญหลงคุณพฤหัสบุญหลงเนี่ยเป็นนักเขียนนักหนังสือพิมพ์แล้วก็เป็นดารานักแสดงอาวุโสสมัยมิตรชัยบัญชาอะไรสมัยก่อนเนี่ยครับท่านผู้นี้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นำชินวโรนะครับวัดดอนศาลาเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสนะครับตั้งแต่เป็นอาจารย์นำแก้วจันทร์ แล้วลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นำเหมือนกันนะครับภายหลังที่คุณพฤหัสได้นำมาให้รู้จักหลวงปู่เดินหนอิเกสโล คือดร.ไมตรีบุญสูง สมัยก่อนเนี่ยเรื่องราวของดร.ไมตรีบุญสูงเนี่ยจากคำบอกเล่านะครับของคุณหมอสมสุขคงอุไรผู้มีชื่อเสียงในวงการไสยศาสตร์เมืองไทยเหมือนกันนะครับท่านเป็นผู้ก่อตั้งสำนักรัศมีพรหมโพธิโกคุณอาหมอสมสุขคงอุไรเนี่ยท่านก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโลเหมือนกัน ท่านเคยเล่าไว้ว่าช่วงปี 2503 ท่านได้มาพบกับดร.ไมตรีบุญสูงที่สำนักของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโล ในสมัยนั้นเนี่ยดร.ไมตรีบุญสูงท่านยังไม่ได้เป็นข้าบดีใหญ่ ก็คือท่านกำลังเตรียมจะทำธุรกิจ เกี่ยวกับเหมืองแร่สมัยนั้นเนี่ยท่านได้เอาแผนที่ที่ดินให้หลวงปู่ดูว่าจุดไหนที่มีสายแร่พอที่จะทำสัมปทานได้หลวงปู่ท่านก็ช่วยชี้ว่าจุดไหนมีแร่ดีบุกสมัยนั้นเพื่อที่จะเปิดเหมือง แต่มีข้อแม้ว่าถ้าดร.ไมตรีบุญสูงเนี่ยได้ทรัพย์จากแผ่นดินเนี่ยมาแปลเปลี่ยนเป็นเงินเนี่ยจะต้องทำบุญชดเชยทดแทนคืนแผ่นดินคือไม่ว่าจะเอามามากแค่ไหนก็ต้องยิ่งทำคืนสังคมไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนวัดสาธารณูปโภคต่างๆเพื่อตอบแทนคืนแผ่นดินและต้องทำบุญอุทิศกุศลให้กับเทพเทวดาตลอดจนวิญญาณที่เขารักษาเพราะหลวงปู่ดลหนท่านสอนว่าการเอาทรัพย์ในดินสินในน้ำเนี่ยพวกเอาหินเอาดินเอาทรายมาจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นการธุรกิจเกี่ยวกับปิโตรเลียมก๊าซธรรมชาติน้ำมันไม่ว่าจะเป็นแร่หรือว่าเพชรพลอยรัตนชาติต่างๆหรือแม้กระทั่งพลังงานจากน้ำพลังงานจากลมพลังงานแสงแดดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขามีเจ้าของเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นท่านบอกว่าใครที่ทำธุรกิจแบบนี้มันเป็นการนำมาซึ่งประโยชน์ให้ตัวเองคือเอาสมบัติจากธรรมชาติจากแผ่นดินมาต้องทำบุญชดเชยคืนให้แผ่นดินไม่งั้นเราจะเป็นหนี้แผ่นดินถามว่าเรื่องพวกนี้เหลวไหลหรืออะไรอันนั้นก็แล้วแต่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการทำคืนให้สังคมซึ่งสมมติคนที่เชื่อก็ทำคืนให้สังคมไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลทุนการศึกษาเด็กหรืออะไรต่างๆนะมันไม่ได้มีข้อเสียอะไรแต่คนที่แบบว่ากอบโกยเอามาถึงแล้วก็ไม่ได้เคยคิดรู้จักบาปบุญคุณโทษไม่ได้ตอบแทนคืนแผ่นดินหรือชดใช้คืนเลยไอ้พวกนี้ก็คือเขาเรียกว่าคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้สูบอย่างเดียวเอาแค่คิดอะว่าเราจะรวยโดยที่เอาทรัพย์สินจากแผ่นดินมาถามว่าเป็นของของมึงเหรอมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ของของใครหรอกถ้าไปเอามายังไงมันก็ต้องมีสำนึกอ่ะเหมือนสมมุติว่าคุณไปเอาน้ำจากบ้านข้างๆมาขอน้ำเขาแต่ว่ามึงเอามาอย่างเดียวมึงไม่เคยไปขออนุญาตมึงไม่เคยไปตอบแทนปีใหม่ไม่เคยไปหาไปคารวะเจ้าของเขาก็จะมองว่าไอ้นี่ส้นตีนอะไรเนี่ยฮะมึงเอาของกูมึงไม่เคยมาขอบคุณไม่เคยเอาแค่นี้เอาแค่คิดง่ายๆเนี่ยสิ่งที่ตรรกะของมนุษย์คิดอันนี้พูดถึงคำนักธุรกิจนะส่วนนักการเมืองนั้นมันอีกเรื่องนึงไอ้ที่แบบว่าเอาทรัพย์สมบัติแผ่นดินมาตัดแบ่งกันเอาอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้นั้นโกงอันนั้นนรกอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นใช้คืนไม่ได้มันต้องใช้คืนด้วยชีวิตมันต้องตกนรกหมกไหม <laughs> เพราะหลวงปู่เดินหนนั้นเคยพูดนะว่าผู้ที่อยู่ในฐานะที่จะตกนรกในสภาวะเนี่ยนะหนึ่งคือนักบวชคือทำไม่ดีเนี่ยอย่างต่ำแบบเป็นเปรตสองคือพวกข้าราชการนักการเมืองเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกหาเนี่ยตกนรกเยอะ อันนี้เล่าให้ฟังสอดแทรกด้วยความคับแค้นใจขอกูเหน็บขอกูกัดไอ้สักนิด <laughs> ต่อดร.ไมตรีบุญสูงเนี่ยภายหลังเมื่อท่านมีเงินมีทองขึ้นมานะครับท่านก็เลยเป็นคหบดีใจบุญท่านช่วยเหลือสังคมทำบุญตอบแทนคืนให้แผ่นดินเนี่ยก็คือตามหลักคำสอนของหลวงปู่เดินหน และผู้ที่ได้พบดร.ไมตรีในสมัยนั้นก็จะมีหมอสมสุขคงอุไรคนหนึ่งละที่ยืนยันแล้วก็เคยมีคนที่รู้จักเป็นลูกศิษย์ของพ่อท่านทองครับที่มารู้จักกันเคยทำงานให้ดร.ไมตรีบุญสูงก็เล่าให้ผมฟังครับว่าครั้งหนึ่งนะครับได้เข้าไปที่ห้องทำงานของดร.ไมตรีในสมัยที่ท่านยังอยู่นะดร.ไมตรีเนี่ยท่านจะมีรูปของหลวงปู่เดินหนเนี่ยอยู่ที่กำแพงตรงห้องทำงานท่านคนที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาก็งงว่านี่รูปอะไรเป็นโครงกระดูกผอมๆแปลกๆก็เลยถามว่าเป็นรูปพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกกิริยาหรืออะไรเงี้ยดร.ไมตรีบอกเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นอาจารย์ฉันเป็นอาจารย์ที่เหนือกว่าอาจารย์ใดๆเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์สูงส่งมากเนี่ยเสียดายอาจารย์สุวัฒน์เนี่ยคนที่เป็นร่างติดต่ออาจารย์ได้เนี่ยเสียชีวิตแล้วถ้าไม่ตายเนี่ยก็คือจะพามาให้เจอจะรู้ว่าอภินิหารของหลวงปู่เนี่ยสุดขนาดไหนคือดร.ไมตรีเนี่ยท่านเป็นนักไสยศาสตร์ที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์มากเรียนจบมาสูงแต่ก็เชื่อเรื่องพวกนี้ถามว่าเชื่อยังไงท่านถึงขนาดนิมนต์ท่านอาจารย์ปานปรธโมเนี่ยเจ้าวาดวัดเขาอ้อในสมัยก่อนเนี่ยนิมนต์มาที่บ้านท่านที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อที่มาทำพิธีอาบน้ำว่านยากินเหนียวกินมันเพื่อความอยู่ยงคงกระพันนะท่านอาจารย์ปานเนี่ยก็ให้ความเมตตาดร.ไมตรีมากนะครับท่านมาทำพิธีอาบว่านแช่ยาที่บ้านของดร.ไมตรีเลยคิดเอานะว่าการเดินทางช่วงปี 2500 เนี่ยลำบากขนาดไหนและอาจารย์ปานเนี่ยท่านเป็นพระเกจิที่เข้มขลังมากในยุคก่อนนะครับเอาง่ายๆว่าเยี่ยวรถต่อไม้นี่ยิงไม่ออก อันนี้กูไม่รู้กูก็ฟังเขามา <laughs> แม่งไม่ต้องมาดราม่าใครที่แบบว่าไม่เชื่อไม่อะไรเรื่องของมึงกูเชื่อกูงมงายไม่งมงายกูก็คงไปทำรายการวิทยาศาสตร์แล้วมึงเข้าใจไหม สำนักเขาอ้อเนี่ยเป็นสำนักตักกศิลานะด้านไสยศาสตร์ในความเชื่อของทางใต้แล้วก็สำนักเขาอ้อเนี่ยผูกพันมีความเกี่ยวเนื่องกับการเข้าประทับทรงหรือการสื่อสารกับโลกวิญญาณหลังความตายโดยผ่านร่างมนุษย์แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าการเข้าทรงปัจจุบันผมไม่เชื่อแต่ในอดีตเนี่ยถามว่าทำไมเมื่อก่อนถึงเชื่อจริงๆเพราะคนสมัยก่อนเนี่ยจิตใจยังสะอาดกว่าคนสมัยนี้เพราะอาจจะดู AV น้อยไปไม่เหมือนคนสมัยนี้คือสกปรกมึงมองผู้หญิงผ่านมานี่มึงซูมไปถึงอนูข้างล่างไปถึงไหนต่อไหนแต่คนสมัยก่อนเขามองก็พึงใจว่าสวยหรืออะไรคือจิตใจมันยังไม่สกปรกเหมือนคนสมัยนี้เข้าใจยังนี่แหละมันก็คือความต่างกันเพราะคนสมัยก่อนเนี่ยจิตใจคือยังมีความปรุงแต่งในความระยำน้อยนะครับเพราะคนสมัยนี้มันระยำเยอะผมก็เลยไม่ค่อยเชื่อส่วนสำนักเขาอ้อเนี่ยเชื่อเรื่องการเข้าประทับทรงไม่ว่าจะเป็นการปลุกเสกวัตถุมงคลพระเครื่องท่านอาจารย์ชุมชัยคีรีก็ดีหรือท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชเคยกล่าวและมีการบันทึกไว้ถึงการเข้าประทับทรงไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อในการปลุกเสกพระมหาว่านขามหาว่านดำหรือการเข้าประทับทรงของอดีตพระเถราจารย์หลายๆรูปแม้กระทั่งหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่เข้าประทับทรงผ่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หมุนวัดเขาแดงหรืออาจารย์ทิมวัดช้างให้เนี่ยมีการโยงใยแบบทางใต้มาตลอดนะครับ หรือแม้กระทั่งลูกชายของอาจารย์ชุมชัยคีรีเนี่ยอย่างอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ชัยคีรีอย่างในภาพเนี้ยทางด้านขวาพระสงฆ์นั่นก็คืออาจารย์หมุนวัดเขาแดงนะครับทางซ้ายเนี่ยคืออาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ขณะนั้นเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่ามีท่านอาจารย์องค์ใดเข้าทับทรงแต่นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์เนี่ยในอดีตเนี่ยหลวงปู่คงวัดตาลเคยจะจับร่างทรงแต่ท่านไม่รับฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าองค์ไหนกันแน่นะครับแต่ว่ามีหลายๆองค์ที่มีมาการมาผ่านในการเข้าสมาธิหรือขณะปลุกเสกอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าในสายเขาอ้อก็มีเรื่องการเข้ารับทรงเรื่องการเหนียวคงในสมัยอดีตเนี่ยอาจารย์ชุมชัยคีรีเนี่ยแสดงเรื่องความหนังเหนียวเนี่ยเหนือกว่าอาจารย์สมัยนี้เยอะอะสมัยนี้เนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าจะยังไงแต่อาจารย์ชุมนี่คือเฉือนเฉือนเฉือนอย่างนี้เลยเฉือนคอเลยเล่นนะใบมีดโกนแถกแถกแถกคือให้แถกกันเองก็ได้อันนี้คือสมัยก่อนนะคือเราเอาเรื่องเก่ามาบันทึกไม่ต้องมาดราม่าว่ากูงมงายคือไม่ได้มาบังคับให้ใครเชื่อไม่ได้ไปแหกปากและเอาความยัดเข้าไปในปากไม่ใช่คือถ้าไม่เชื่อนั่นก็ไปที่อื่นไม่ต้องเห่าไม่ต้องหอนมันปวดหู <laughs> เอานี่ก็เป็นเรื่องความโยงใยนะว่า สำนักเขาอ้อก็มีเชื่อเรื่องการเข้าประทับทรงด้วยนะครับดร.ไมตรีเนี่ยช่วงที่จตุคามดังขึ้นมาเนี่ยท่านก็เป็นฆราวาสอีกท่านหนึ่งที่ได้ร่วมในพิธีปลุกเสกเพราะว่าท่านมีความเข้มขลังมากมีครั้งหนึ่งท่านอาจารย์ชุมชัยคีรีเคยเล่าว่าในงานปลุกเสกครั้งหนึ่งนะแถบฝั่งธนท่านจำวัดไม่ได้ ปรากฏว่าดร.ไมตรีเนี่ยมาที่งานแล้วก็มีพวกนักเลงเนี่ยพกปืนกันมาสมัยก่อนช่วงปี 2500 เศษก็บอกว่าเนี่ยพระเนี่ยถ้าปลุกเสกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองยิงเลยดูดิว่าขลังไหมขลังจริงไหม <laughs> ดร.ไมตรีผ่านมาเดินผ่านมากับภรรยาได้ยินบอกท่านบอกเฮ้ย ไม่ต้องไปลองยิงหรอกรูปพระน่ะไม่ดีถ้าอยากยิงอ่ะยิงผมเนี่ยดร.ไมตรีเนี่ยท่านสักตั้งแต่คอนะยันข้อมือข้อขาเรียนวิชาก็เรียนสักยันก็สักกับหลายอาจารย์เยอะมากมีหลวงพ่อเปิ่นด้วยนะปรากฏว่าท่านบอกแล้วท่านก็เสกเอาคาถาเสกปูนคาดคอแล้วก็ให้ทางนู้นยิงเลยทางนู้นก็ขอมาก็สนองว่าใจถึงใจถึงทั้งคนยิงและคนให้ยิง เพราะว่าถ้าเป็นผมนี่ผมไม่กล้าให้ยิงหรอกคือตัวกูก็กลัวตายแต่ถ้าเป็นคนยิงนี่คือถ้ายิงออกก็ติดคุกอีก <laughs> ไม่รู้เจ้าของร้านตามสั่งหรือเปล่าปรากฏว่ายิงก็ยิงไม่ออกนะครับดร.ไมตรีท่านก็ไม่เป็นอะไร พวกนั้นก็คือหนาวดึงเลยคือเจอของจริงให้ลองยิงตัวเลยไม่ต้องไปยิงพระเด็ดขาดขนาดนี้คือมั่นใจในวิชาอาคมมากผมเนี่ยโชคดีที่ว่าได้ไปติดต่อกับลูกชายท่านนะครับคุณประคันบุญสูงพี่ประคันบุญสูงเนี่ยก็เป็นลูกชายคนโตของดร.ไมตรีบุญสูงก็จะมีรูปอยู่นะครับมีรูปของดร.ไมตรีเนี่ยตอนที่อาบว่านยาเนี่ยนอนอยู่ในรางก็จะมีเด็กชายคนนึงเนี่ยอยู่ข้างๆนะครับก็คือพี่ประคันบุญสูงลูกชายครับของดร.ไมตรีนะครับคนนี้ผมก็ได้ไปที่ภูเก็ตเข้าไปพบท่านนะครับแล้วก็ไปได้ชมบ้านห้องทำงานของดร.ไมตรีบุญสูงและพี่ประคันเนี่ยก็เมตตานะครับให้ภาพให้ข้อมูลของดร.ไมตรีบุญสูงมาเพื่อเผยแพร่อันนี้ผมต้องขอบพระคุณมากดร.ไมตรีบุญสูงเนี่ยท่านประสบกับสิ่งอภินิหารเยอะแยะนะครับอย่างงาช้างน้ำสมัยก่อนเขาจะบอกว่าช้างน้ำเนี่ยมันจะกินต้นไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่ริมทะเลอะไรเงี้ยมันจะแทงงา ติดไว้บางคนก็คิดว่าช้างน้ำนี่จะเป็นตัวเหมือนวอลรัสแต่จริงๆแล้วมันเป็นช้างประเภทหนึ่งซึ่งตัวเล็กๆว่ากันว่ามันมาจากแดนหิมพานต์อะไรเงี้ยคือแต่เอาง่ายๆว่าของจริงมันมีแต่มันน้อยมากที่ถามว่าทำไมกล้าพูดว่าของจริงเพราะสมัยก่อนเนี่ยพ่อท่านทองวัดสำเภาเชยเคยพูดเรื่องพวกนี้ไว้นะครับของจริงมันมีแต่ของปลอมเนี่ยปัจจุบันเยอะมากปัจจุบันนี้มีการเอาหนูมาตัดต่อเป็นช้างน้ำบางทีก็มีพญาครุฑเอาขาไก่มาใส่อย่างเงี้ย <laughs> อันนั้นคนละเรื่องอ่ะอันนั้นมันสายหลอนไม่ใช่สายผมคือไอ้ของจริงมันมีแต่มันไม่มานั่งทิ้งร่างแบบว่าอุ้ยตัวละเท่านั้นเท่านี้มีเป็นร้อยๆตัวอันนั้นคนละแนวอันนั้นคนละแนวอันที่อาจจะเป็นหนูพุกเอามาใส่ มันก็อีกเรื่องนึง <laughs> ดร.ไมตรีบุญสูงนะครับก็คืออีกท่านหนึ่งที่ผมอยากมาบันทึกไว้ว่าเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโลและท่านได้เรียนรู้เรื่องราวการทำบุญเพื่อทดแทนในการนำทรัพย์สินจากแผ่นดินเนี่ยมาใช้เนี่ยแล้วต้องทำบุญคืนให้กับเทพเทวดาวิญญาณที่คอยรักษาทรัพย์สินต่างๆเหล่านั้นเพราะหลวงปู่บอกว่าทุกอย่างที่อยู่ในแผ่นดินเนี่ยเขามีเทพเทวดามีวิญญาณคอยรักษาอยู่ อันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งที่อยากมาบันทึกไว้นะครับว่าดร.ไมตรีบุญสูงท่านก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโลในคลิปต่อๆไปผมก็จะนำเรื่องราวของลูกศิษย์หลวงปู่อิเกสาโลท่านอื่นๆมาให้ทราบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของคุณหมอสมสุขคงอุไรหรืออีกหลายๆท่าน ในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบพระคุณมากครับ